สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับคุณภาพของเสียงนะครับ 16 บิต 48K นะครับกับ 24 บิต 96K นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ความจริงก็เคยทำแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการทำเปรียบเทียบเนาะระหว่างไอ้ตัวนี้นะครับ 16 บิตนะครับกับตัวนี้นะครับ 24 บิต 96K นะครับก็บางคนอาจจะบอกพี่อันว่าพี่อันไอ้ตัวนี้มันแบบเฮ้ยทำไมมันเสียงดังกว่าตัวนี้นะครับพอดีมันถ้าเกิดคุณใช้นะครับเขาเรียกอะไรว่าไอ้หัวไมค์ครับหัวแคปซูลคนละอย่างเสียงก็จะคนละอย่างครับเดี๋ยวคราวนี้มาให้ดูนะครับจากเครื่องเครื่องเดียวกันเลยนะครับว่าเสียงมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็น zoom h1n นะครับมันก็ปรับความละเอียดได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะไปลองเริ่มกันเลยนะครับผม ครับทุกคนเสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงนะครับมาจาก Zoom H1n นะครับตรงนี้ก็เป็นแบบ 16 บิต 48K นะครับก็เป็นเสียงที่ราคานะครับเครื่องที่ประมาณสัก 2,000 เนี่ยก็จะได้คุณภาพเสียงความละเอียดขนาดนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครใช้พวก USB ใช่ไหมครับประมาณอย่างเงี้ยราคา 2,000 กว่าหรือประมาณสัก 1,900 กว่าๆนะครับไม่เกินสัก 4,000 นะครับคุณภาพเสียงมันสูงสุดอยู่ที่ 16 บิต 48K นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับพี่อันลืมบอกไปนะครับตอนนี้พี่อันตั้งความเปิดตรงนี้เปิดไว้ที่ 7 นะครับมันจะได้ไม่มีน้อยหรือมีอะไรมากเกินไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครมีงบไม่เกิน 4,000 น่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะเอ้ยประมาณสัก 2,000 กว่าๆเนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ครับ 16 บิต 48K แต่ถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นประมาณสัก 3,000 กว่านะมันจะเพิ่มมาเป็น 24 บิต 96K นะครับก็แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสูงสุดตอนนี้เป็น 24 บิต 192K นะครับก็มันจะมีความละเอียดที่แตกต่างกันนะครับก็เดี๋ยวคู่คนลองฟังดูครับว่าจะจับกันได้หรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้พี่อันจะลองเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งครับเป็น 24 บิต 96K นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะลองฟังดูดีๆนะว่ามันต่างกันไหมครับต้องหูเทพๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ยินจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการทำกันเลยครับ โอเคครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับผมคราวนี้ก็เป็น 24 บิต 96K แล้วนะจ๊ะก็ตอนนี้นะครับปรับจากซูมไปเรียบร้อยนะครับเป็น 24 บิต 96K เป็นยังไงบ้างครับเห็นความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับก็เนี่ยครับก็บันทึกนะครับผ่านจากระยะห่างประมาณขนาดนี้เนาะถ้าเกิดใครนะครับใช้ไมค์พวกนี้ที่เป็นคอนเซนเซอร์นะครับก็ถ้าเกิดระยะห่างคุณเนี่ยอยู่ประมาณแค่นี้นะครับประมาณเนี่ย1ฝ่ามือนิดๆนะครับเนี่ยไม่เกิน1ฝ่ามือกับอีก1นิ้วมือตรงนี้นะครับเวลาจากหน่วยวัดเสียงครับจากเครื่องของเรานะครับประมาณระยะนี้จากนิ้วมือกับตัวนี้ไปด้วยนะครับคุณควรที่จะมีตัวนี้นะครับก็คือ หัวไมค์ครับผมไอหัวฟองน้ำเนี่ยเพราะอะไรครับมันจะฟังเสียงฟอฟันซอเสื้อซอเสือนะครับพอพานหรือเพอเพอเพออย่างเงี้ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยู่นะครับในระยะเนี่ยเกินกว่านี้ครับเนี่ยสองฝ่ามือแบบพี่ย่านเห็นไหมครับถ้าเกิดระยะสองฝ่ามือเงี้ยสิ่งที่คุณจะใช้ก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในระยะที่มันใกล้เกินกว่าตรงเนี้ยก็ต้องใช้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเสียงมันกระแทกมาไปเนี่ยต้องอยู่เกินระยะขนาดนี้ครับถึงจะได้โอเคครับคิดว่าน่าจะได้ยินเสียงเนาะว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับอันนี้คือความแตกต่างครับถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปครับมันก็จะได้เป็นอีกละ 24 บิตนะครับ 96K นะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็เป็น 24 บิต 192K นะครับก็ความละเอียดก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะอนาคตอาจจะถึง 32 บิตนะครับตอนนี้ก็รอดูอยู่เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันปรับหน่วยขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยรุ่นถ้าเกิดใครซื้อรุ่นประมาณสัก 6,000 เนี่ยพี่อันเห็นอยู่นะครับของตัวซูมเหมือนกันนะเป็นตัวซูมในรุ่นละ 6,000 เนี่ยมันก็อัพนะครับเป็นความละเอียดสูงสุด 24 บิต 192K นะครับแต่ว่า พี่อันก็ยังไม่ได้ใช้งานละเอียดถึงขั้นนั้นนะครับก็โอเคครับนี่ก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้เห็นนะครับถึงความแตกต่างของคุณภาพของเสียงครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับโอเคครับพี่ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ